สวัสดีครับชมทุกท่านนะครับผม ทำไมถึงน่าจะผมเข้า YouTube เพราะว่าผมจะเปลี่ยนอัน นะครับ ผมจะเปลี่ยนหน้าปกช่องของตนเอง แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อช่องจะดีไหมนะ ว่าเอิ่ม เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนนะ เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนนะ ถ้าจะให้ถามผมว่าเออเปลี่ยนเพื่ออะไรนะ ต้องบอกไปว่าเอิม ผมไม่มีอะไรจะเล่านะ โอเคเออ คือตอนนี้ผมก็ไม่อยากจะเปลี่ยนหรอกแต่ว่าเออ ก็ เปลี่ยนเปลี่ยนไปอะนะ
ว่าเป็นการพบการแพร่ระบาเป็นครั้งแรกของปีนี้ ห้าหมอที่ว่าเนี่ยก็คือทั้งสามอธิบดีหนึ่งปลัดและหนึ่งเลขาธิการสปสช ทั้งห้าท่านเป็นคุณหมอครับเริ่มจากท่านแรกคุณหมอสุทิน วงศ์กิจปลัดกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอบอกแบบนี้ครับ แพร่ระบาดในระลอกเดือนมกราคมในไทย ก็จะสอดคล้องกับสถานการณ์โลกก็คือ ติดง่ายแต่สัดส่วนการเสียชีวิตลดลง
เออส่วนเรื่องเปลี่ยนชื่อช่องก็ยกเลิกไปเลย แล้วก็ บัก
เราจะสามารถปรับนิยามของโควิด สิบเก้า
มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
มันมีเพียงทางเดียวคือ ถ้าเราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใดที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่
โอเค
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คลิปนี้ก็จบ